ครับ หมักขาลายน่องลายนะครับ ไข่ใส่ ใส่หยัง ซอสบ่ ใส่ซอสลงไป ว่า
น้ำมันงา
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 น้ำมันงา หมักให้มันเข้าๆ กันก่อนครับ มันแซ่บ ซอสบ่
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊ว
ใส่ไข่สองหน่วยบ่
แล้วแต่เด้ มันเป็นตานุ่มบ่ซั่น <laughs> มันเป็นตาพอบ่ตัวว่า
เดี๋ยว
หอมอยู่ เป็นน้ำหอมอยู่ครับ มันเข้ากัน โคโลเคเลีย เอ้ย เป็นตาแซ่บอยู่ดอกพี่น้อง บ่ได้กินโดน มันจักเดือนแล้วนี่ มัน 3 เดือน 4 เดือนแล้วบ่เฮา <laughs> ขาลายน่องลายพี่น้องครับ สุดแซ่บแล้วครับ คักๆ แล้ว วิ่งเว้า วิ่งเว้าพี่น้อง หมักให้มันเข้ากันก่อนเนาะ เครื่องของเฮากับพวกผักแพวพวกหยังนะครับ เดี๋ยว ท่านได้ล้างอยู่ เรียบร้อยครับ หมักเรียบร้อยครับ สวัสดีครับผม